โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม โด เร มี หยุด โด โป้ง โด เร มี หยุด โด โป้ง โด เร มี ก้อย ซอล ก้อย ก้อยลูก เป็นก้อยมาลูก ซอล ฟา มี ซอล ฟา ซอล ฟา มี เร เรียงกันสี่นิ้ว ทำไมลูก ซอล ซอล เหมือนซอล ก้อย เป็นนิ้วก้อย ซอล ฟา <laughs> ซอล ฟา มี เร เรียงกันสี่นิ้ว ฟา กลาง มี กลาง กลาง ลูกกลาง มี เร หยุด ยังไม่มีโด ซอล ฟา มี เร แล้วก็หยุดหนึ่งจังหวะ ต่อไปเป็น ที ที โด ใช้สามนิ้ว ใช้สามนิ้ว โป้งชี้กลาง ที โด เร หยุด ที ดูนะลูก เล่นสามครั้ง ที โด เร หยุด ที โด เร หยุด ทำไมลูก โป้งใหม่ ที ที โด เร หยุด ที โด เร หยุด ที อีกรอบหนึ่ง ที โด โด เร นิ้วนางลูก ฟา นิ้วนางลูก นิ้วนาง ฟา ดูนะลูก ดูนะ ฟา มี เป็นนิ้วนาง นิ้วนี้ลูก นิ้วนี้ครับ อันนี้ก้อยลูก ฟา นิ้วนาง นิ้วนาง ฟา มี นิ้วกลาง มี นิ้วกลาง มี เร โป้ง โด หยุด อีกรอบนึง กำลังได้ หนึ่ง สอง สาม โด เร มี หยุด โด เร มี หยุด โด เร มี ห้า ห้า ซอล นิ้วก้อยลูก นิ้วก้อยมา ซอล ฟา นิ้วก้อยแล้วก็ลงมานิ้วนาง ไล่ลงมา เอาใหม่นะ นิ้วก้อยก่อน ซอล ฟา กลาง มี ชี้ เร สอง หยุด เจ็ดลูก เจ็ด คราวนี้ ที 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 โด เร หยุด ที โด เร ที โด เร เลขสี่ นิ้วนาง ฟา ฟา กลางลูก สาม สี่ สาม สอง หนึ่งลูก สี่ สาม สอง หนึ่ง ฟา นิ้วนางก่อนลูก นิ้วนางก่อน ฟา มี สาม เร โด หยุด เก่งมาก